ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสลามที่เป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนนะ แบบใสด้วย อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมี กาว กาวน้ำใสนะ หรือจะเป็นกาวขุ่นก็ได้ ถ้าใครอยากได้น้ำลายเอเลี่ยนแบบขุ่น แล้วแต่เลย แล้วก็ น้ำบอแรก อันนี้น้ำบอแรกนะ แล้วก็น้ำเปล่า นี่นะ ใช้เท่านี้พอ โอเค เราก็มาเริ่มทำกันเลย อันนี้นะเป็นถ้วยใสหรือเราลืมบอก อย่างแรกเราก็ เทกาวลงไป เราไม่ได้ตวง แต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป อันนี้ต้องใส่ ประมาณเท่ากับกาวที่เราเทลงไป ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ที่คน ให้จะเป็นปากกา คนไปเรื่อยๆ มันจะเหลว โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำบอแรก น้ำบอแรกใช้นิดเดียวพอนะ เริ่มแล้ว แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่เริ่มได้แล้วนะ เราต้องคนตลอด เริ่มแล้ว ต้องใส่ลงไปอีก นิดเดียวพอ ได้แล้ว เดี๋ยวเราขอเทลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้นะ มันเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยน ติดมือนะ มันจะเด้งๆ ค่อยยืดแล้วอ่ะ มันจะใส มาก นะ แต่ฟองอากาศมันยังมีอยู่ มีอยู่หน่อยๆ โอเคนะคะ ก็ สอนให้เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย